ครับเราต่อจากคลิปที่แล้วหมดเวลาลงนะครับ ครับพอเราแก้ รีเพลหมด ผมขี้เกียจเจอ monster นะครับ แต่นะพอเราแก้อันนี้แล้วไงต่อวะ ถ้าเราไปแก้อันนั้นประตูก็จะปิดแล้วก็มาไม่ได้นะครับ ตรงไหนวะ เนี่ยลงไป ประตูเปิดแล้วอยู่ ประตูปิดอีกแล้ว แอล ทางลงใต้ดิน โอ้แล้วเมื่อกี้ผมจะขึ้นไปทำไม นั่นนี่ แล้วเมื่อกี้ผมจะออกไปทำไมเนี่ยก็ลงใต้ดินก็ได้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมครับ ผมผิดเองครับโอเคครับเรามาต่อกันเลยครับนอกเรื่องไปเยอะละ ครับ กระจอกมาก สู้สุนัขขนทองฉันไม่ได้หรอกประเทศเราชอบกินเฮ้ยไม่ใช่ละ โอ้ แรกเลย โอ้เวลโคตรเยอะเลยครับโกโก้เวล43แล้ว เกินหน้าเกินตาเพื่อนๆนะ โอเคครับผมจะเปลี่ยนผู้นำทีมนะครับ ก็กิ่งยังไม่ใช้เด้อ ครับตอนนี้ติดอยู่ในรีเพลครับเราต้องรีบไปไวที่สุด เอาถ้าฝ่ายจะบินเลยโชว์มาว้าว เบาเบา พอเถอะไม่ไหวผมรอไม่ไหวเอาไวๆแล้ว รออะไรให้จำคิด โอ้กูรอก จำคิด ยี่หินกลางเอ้ย มันจะเป็นหินใหญ่มากๆเลยครับไปหลายๆเทิร์นครับระวังครับ โอ้ย หมดอีกแล้ว ผมซื้อมา10 ขวดครับราคาพอสมควรครับ โอ้ยเหลือ6แล้ว แกให้รูปปั้นตัวนี้ตาแดงครับ มันจะเป็นรูปกะละกะละหรือมิวทูก็ไม่รู้ครับ มิวทูบริษัทดูสบาย Secret Key นะครับโอเค Solar Beam โอเคครับตอนนี้เราจบภารกิจแล้วไปละปาออกดิกนะครับถ้าดิกสามารถออกได้ หรือว่าใช้ escape rope ก็ได้ครับเชือกอะครับ อ๋อเรามาดูได้เราได้ไหมสุดยอดเลยครับ บริษัทนะครับประเภทน้ำแข็ง โอ้แอคเซสซอรี่น้อยอ่ะไม่อยากใช้เลย Giga Drain Solar Beam ไม่ต้องชาร์จนะครับ ความแรงพอก็พอสมควรนะครับ ปีปี้ใส่ได้อะ แมนกัสแล้วกันครับน่าใช้ดีค่ะไม่ไปลอง เฮียพามนี้เราจะเข้ายิมกันนะครับ โปโป้อยู่ไหน เอาโปโป้มายิมไฟต้องเจอน้ำฮ่า
หาความแรง
ขี่ไปเลยสัตว์อีสัตว์ คากิอ่ะ นี่อะไรวะบิโก้
แรงขนาดนี้สี
นี่ โปโป้มาเลยครับ โปโป้ผม พี่ผมเลือก โปเกมอนน้ำก็เพราะเหตุนี้แหละครับ นะครับก็สามารถลุยยิมไฟซึ่งเป็นยิมที่7ได้สบายสบายนี่คือเครื่องตอบครับตอบคำถามครับตอบถูกก็ไปได้เลย ตอบผิดก็ต้องสู้นะครับ ผมไม่ตอบครับ ผมจะรู้คำตอบเว้ยไม่ใช่แล้วผมจะเอาเวล เหม็นน้ำลาย เหม็นน้ำลายเลย จอกเซิร์ฟ นะครับถ้าว่าเราเลือกโปเกมอนน้ำตอนนี้เราก็จะสบายเลยครับ เหม็นน้ำลาย รีเพลไม่ใช่ครับเรื่อง พิธางานเข้า นั่น ชอบเซ็นทรัลไม่ค่อยดี เมื่อเวลาเข้ายิมมันจะมี part เข้ายิมกับ part จบยิมนะครับผมเพราะว่ามันต่อจากคลิปที่แล้วพอดีอะไรประมาณนั้นครับ เราสู้ชนะแบบ นี้ก็จะได้ประตูเปิดเหมือนกันครับ ที่ผมก็ไม่ค่อยรู้คำตอบเท่าไหร่ครับ อันนี้สมมุติเราใช้เครื่องสมมตินี้นะ เครื่องนะครับ Common Quest Get it right and the door open to the main room. Get it wrong and face a trainer for gym leader. Like here we go. Electric move FC เช่นกล่าวใช้โปเกมอน ต้องตอบ no นะครับว่ามันถามประมาณว่าใช้ธาตุอะไรประมาณนี้ ธาตุอะไรมันเป็นธาตุไฟก็ต้องตอบ no นะครับ ลองเลยไหมวะไม่เอาจะเอาเวลอ่ะ งกเวลนะครับ ลองตอบกันได้ครับ ตอบผิดก็สู้ครับตอบถูกก็ไปได้เลยไม่ต้องสู้ จะปิดฉากเลยผมไม่ต้องไปรักษาหรอก เก่ง <laughs> โม้ยละ ถ้า คลิปนี้ไม่พอต่อคลิปหน้านะครับ ไม่ถึงนาทีแล้วลูกยิมโคตรเยอะเลย กราดี้มาอยากได้ไม่เอาพีแก อะไรมาโอ้พีพีหมดนะครับ นี่ก็พัน พัน บิด S46 แล้วโอ้โหไวมาก หัวหน้ายิมแล้วขอตัดภาพครับโอเคครับบางคนคิดว่าโอ้โหหัวหน้ายิมชนะด้วยการตอบคำถามทำไม่ได้นะครับผมกดแล้วนะครับ จริงๆมันทำไม่ได้อยู่แล้วแหละโอเคเรามาสู้หัวหน้ายิมจบไปใน part นี้กันเลยแล้ว เร็ว โอ้หัวหน้ายิมกากสุเก๊กกากสุเก๊ก รถไอ้